แบบชุดไทยอ่ะยำกระเทียมกับบักพริกเข้าไปนั่นไหม แตกในปากเลย
สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมิวช่อง Preem Channel อีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ทุกคนคิดถึงแม่หมิวไหมเอ่ย ก็คือช่วงนี้นะคะ แม่หมิวก็จะยุ่งๆเนาะยุ่งเรื่องฟาร์มวัวแล้วก็มาย้ายมาอยู่บ้านสวนนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวแม่หมิวจะพาทุกคนมากินแหนมเนืองค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ แหนมเนืองชุดใหญ่ เป็นแหนมเนืองของ วี ที นะคะ เป็นแหนมเนืองของ วี ที นะคะ อันนี้แม่หมิวซื้อมาเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ แกะออกมานะคะ ทุกคน ก็จะมีแหนมเนืองมาให้ สองชุดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่เนาะ ส่วนถุงนี้จะเป็น นี่ขออนุญาตเท เทใส่ในนี้เลย เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงก็จะมีกล้วยดิบนะคะ มีแตงกวา มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ก็ถ้าเจ้าไหนที่แบบว่าฤดูไหนที่ไม่มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ เขาก็อาจจะเอามะเฟืองมาแทนก็ได้นะคะ ทุกคน อันนี้คือถุงน้ำจิ้มนะคะ อันนี้คือพริกกับกระเทียม เป็นเครื่องเคียงสำหรับคนที่ชอบพริกกระเทียมนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่ว แล้วก็เหมือนเป็นพริกน้ำนะคะ ไว้สำหรับผสมน้ำจิ้มอีกทีนึงนะอันนี้คือแผ่นแป้งนะคะ แผ่นแป้งที่เราเอาไว้จุ่มน้ำแล้วก็เอามาห่อกับแหนมเนืองอีกทีนึงนะคะ ส่วนห่ออันนี้สุดท้ายจะเป็นห่อผักนะคะ ทุกคน ก็จะมีสลัดนะคะ ทุกคน แล้วก็มีผักแพรวนะคะ ผักก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาจัดจานไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่แหละแหนมเนืองเสน่ห์ของแหนมเนืองก็คือกว่าเราจะได้กิน <laughs> เราก็ต้องมาเตรียมเครื่องเคียงเยอะเลย แต่ละอย่าง แต่พอเราเตรียมทุกอย่างแล้ว แล้วเรามากินเนี่ย คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบมัน อร่อยทั้งอร่อยทั้งฟินนะคะทุกคนสำหรับคนที่ชอบแหนมเนืองเนาะ นี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแม่หมิวนะคะ พริกกับกระเทียมนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยโหโอเคค่ะ มาเลยค่ะ เรามากินกันเลยนะจ๊ะ พี่เอมาเด้อ พี่เอมาแม่ นี่เราจะใส่ผักทุกอย่างที่เราชอบเข้าไปเลย ใส่หมูยอ ไม่ใช่สิ เออใช่เนาะ หมูยอหรือเขาเรียกว่าเมนูแหนมเนือง แม่หมิวเรียกว่าหมูยอนะคะ มันมันมันง่ายดีนะ ใส่กระเทียม ใส่พริก ใส่ทุกอย่างที่ชอบนะคะ คำแรกเดี๋ยว แม่หมิวจะยังไม่กินคำใหญ่นะคะทุกคน นี่ ห่อได้ไหม จะเข้าปากได้ไหมนี่ คำคำแรกนะคะ นี่ไม่รู้ว่าจะห่อได้ไหมเนาะ อืม หลุดออกมาแล้ว จ๋าลูก อืม อืม อยากลูกไปน้ำกับพร้อมกัน อือหือ เผ็ดมาก ตอนเคี้ยวเข้าไปมันไม่เผ็ดนะคะทุกคน คำแรกกินเข้าไปว่าเผ็ดเลย พอเขาเคี้ยวไปเท่านั้นล่ะ มันเผ็ดมาน้ำกรด อืม มันเผ็ดตามมาทีหลังนะคะ ต้องใส่ทุกอย่าง อืม นี่ค่ะ คำที่สอง อร่อยมากเลย จะหมดเลย อืม อืม อร่อยมาก อืม ของคือพิมพ์ลูก ส่วนสิกินได้แต่ละคำ กว่าจะกินได้แต่ละคำ อืม
คำหนึ่ง ซั่วสิยำแล้วนะคะทุกคน เวลาเราใส่อันนี้หลายๆอย่างรวมกัน บ่ว่าสิเป็นรสความนัวของเนื้อหมูยอ ความเปรี้ยวจากบักม่วง ความเผ็ด ความแซ่บแซ่บซูซ่าของกระเทียม ความเผ็ดของพริก มีบักแตงกวา แล้วก็ อืม ความฝาดของกล้วยดิบ ผสมผสานกับผักที่เราห่อ แล้วก็มีแป้ง แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านนะคะ กินเข้าไปรวมกันพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี อันนี้ อันนี้แล้วแต่ผู้มักเนาะ เป็นเมนูแล้วแต่ผู้ใดมักเด้อค่ะ อืม แบบสุดท้ายเนี่ย ยำกระเทียมกับบักพริกเข้าไปนำแหม แตกในปากเลย อ้าว คำสุดท้ายแล้ว <laughs> บ่ไหวแล้วค่ะ ขอลาทุกคน คำสุดท้าย อืม โอ้ อืม อืม